สวัสดีค่ะ วันนี้ Chi Channel นะคะ ก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง รอบเก็บตกมาแล้วค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่ามีไม่ต่ำกว่า ห้าแสนสิทธิ์ แย้มถึงจะมีเฟส สาม และเฟส สี่ กันเลยนะคะในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงโครงการคนละครึ่งว่า กระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส สอง รอบเก็บตกอีกไม่ต่ำกว่า ห้าแสนสิทธิ์ ซึ่งมาจากผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส หนึ่ง ประมาณ สี่แสนสิทธิ์ และเฟส สอง ที่เพิ่งจะเปิดลงทะเบียนกันอีก ห้าล้านสิทธิ์ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ไม่ผ่านเกณฑ์อีกเป็นจำนวนหนึ่งในเร็วๆนี้ โดยในขณะนี้นะคะ ธนาคารกรุงไทยก็อยู่ระหว่างการสรุปตัวเลขทั้งหมดค่ะ ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งเฟส สอง ก็ยังมีคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย เนื่องจากว่า หนึ่ง นะคะ ลงทะเบียนไม่ทัน สอง มีปัญหาจากเลข โอ ที พี เนื่องจากระบบสัญญาณโทรศัพท์บางระบบมีปัญหา ทำให้สถานะการลงทะเบียนนั้นไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส สาม และเฟส สี่ ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั้น กระทรวงการคลังก็ยังต้องขอรอดูผลของโครงการคนละครึ่งเฟส หนึ่ง และ สอง ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนค่ะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังจะต้องพึ่งพาการใช้จ่ายในประเทศ หากมีมาตรการที่ทำให้ประชาชนมีการใช้จ่ายมากขึ้น ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจฟื้นฟูได้เร็วนั่นเองค่ะยังไงนะคะ ทางช่อง Chi Channel ถ้าเกิดว่ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งในเฟส สาม และเฟส สี่ มาอีก ก็จะรีบมาบอกคุณผู้ชมกันเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่นำมาฝากกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ